อ่ะครับมาตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตว่าไปทีละอันเลยนะว่าเป็นยังไง ว่าเป็นยังไงอร่อยอร่อยอะไรยังไงแต่ว่าผมไม่รู้อร่อยไม่รู้แต่ว่าผมดูในเพจใน ในรีวิวคนแน่นเปี้ยเลยนะ ไม่รู้ละอร่อยไม่อร่อย ผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนอันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย นี่น้ำจิ้มแจ่วเฮ้ยอร่อย นี่หอมข้าวคั่วขึ้นมาเลยนะ นี่น้ำจิ้มอะไร อ๋อน้ำจิ้มแบบพวกญี่ปุ่นเหรอ อันนี้น้ำจิ้มน่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้มั้งเนี่ย อืมอร่อย เฮ้ยอร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้น่าเป็นซีฟู้ด อืมซีฟู้ดก็อร่อยนะ แล้วข้าวของดีๆไอ้พวกนี้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ยสาหร่งสาหร่ายเนี่ย นะ อืม รสชาติดี อ่ะลองดูนี้นะครับอันนี้คือเมนูแนะนำ นะนี่คือเป็นอาราคาสแยกต่างหากนะ แซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ ลองเลยนะ โอ้ อืม นี่มาเปล่าก็อร่อยแล้ว อร่อย แซ่บแซ่บเลย แต่เขาก็มีน้ำจิ้มให้นะครับนี่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืมอร่อย ครับ คือวิธีการกินอะอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมแนะนำงี้ก่อนถ้าใครจะกินอันดับแรกคือกินเปล่าๆกันก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งไปหาจิ้ม นะ อืม อืม อืมเพลิน กุ้งดองซีอิ๊วนี่อร่อยนะเนี่ย ดองได้ดีเลย อ่า ร้านคนเริ่มมาแล้วนะ อืม เพลิน เดี๋ยวจะไม่กินอย่างอื่น ผมใส่ก่อนเลย ต้องขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับเวลาพวกเนี้ยเราต้อง เราต้องโจมตีไปทีละอันก่อนสามชั้นผมอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ป่ะนี่แหละมั้งเนี่ย นี่น่าจะเป็นสามชั้นเดียว สาหร่ายวากามงวากาเมะอะไรมีครบหมดนะครับเนี่ย เดือดเดือดเร็วๆหน่อยหุ้ยหิวแล้ว เอาหม่าล่าเนี่ย มันมีหม่าล่ากับน้ำดำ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  ผมชอบครับนี่นี่ มันไม่เดือดเลยเมื่อกี้แกเพิ่งเติมแป๊บนึงนะ ใส่เข้าไปก่อนเอาให้แรงเขาว่ากัน ป๊าบ เฮ้ยอย่าเพิ่งไหลดิโต๊ะมันแน่นครับมันได้แค่นี้แหละ นะ เดี๋ยวขออย่างนี้ก่อน ชิมน้ำซุปก่อนดีกว่านะน้ำซุป อันนี้คือน้ำซุปแนะนำของทางร้านนะครับน้ำดำ กาฬสินธุ์น้ำดำแฮ่ไม่ใช่นะเป็นซุปน้ำดำ สูตรของเขาอันนี้ก็เป็น มาล่านะครับ มีน้ำน้ำน้ำซุปมาล่า ว้าย เฮ้ยอร่อยแซ่บแซ่บเลยบอกเลย เนาะเดือดดิอยากจะจิ้มแล้วเนี่ยหิวแล้ว แล้วก็ดูเขาเสิร์ฟหอยนะนะเนี่ยหอยเนี่ย ตัวใหญ่ๆนะครับไม่ใช่ว่าหอยนิดหอยหน่อยนะนี่หอยใหญ่เลยนะ เอานี่ก่อนแล้วกันเอาหนึ่งชิ้นก่อนโอ้โหใหญ่จังวะ เอาน้ำจิ้มของเขาก่อนนะ มันน่าจะต้องเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มสุกี้อะไรของเขาก่อนเนี่ยนะ สูตรนี้นะ เขาก็มีพริกให้แหละแต่ว่าผมยังไม่ใส่ผมอยากกินเปล่าๆในสูตรที่เป็นของเขาก่อน อืม เฮ้ย อร่อย แซ่บเลย เอามาอีกอันนึง เฮ้ย เอาหมูเหมือนเดิมอยู่วะ โหนี่เอานี่ก่อน หอยแมงภู่ ถ้าเราใส่กับนี่น้ำคือน้ำจิ้มแจ่วนะครับโอ้ยร้อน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 เฮ้ยมึงแรงใช่ป่ะ โอ้ยเดี๋ยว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  อืม เบาเบาเบา น้ำจิ้มแจ่วอร่อยนะ ไม่มีอีกหลายเมนูนะครับเดี๋ยวผมมากุ้งลงก่อน โอ้ย มีอะไรน่ากินอย่างนั้นแหละครับ ใส่เลยครับอย่าไปรอเลยครับ บอกเลยครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือหมูเด้งนะครับที่นี่ไม่ใช่มีหมูเด้งเดียวมีเนื้อเด้งเลยนะ เนื้อเด้งก็มีนะครับ บอกเลย แบบสายเนื้อเนี่ยเขาแนะนำมาเลยครับใครกินสายเนื้อต้องมาร้านนี้ครับเพราะว่าคุ้มมากนะครับสองร้อยสิบเก้าบาทกับ เอ่อ refill อีกห้าสิบเก้าบาทเอ้ยสามสิบเก้าบาทพูดผิดเป็นสองห้าแปด คุ้มนะครับผมว่าคุ้ม นี่แล้วของก็มีสดๆทั้งนั้นแหละ นะนี่แมงกะพรุนดูดิ ว่าแมงกะพรุนด้วยอ่านะครับ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตครับใครผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับหรืออยากตั้งใจแวะมาชิมนะครับที่นี่นะครับสุกี้ลงหม้อนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับอยู่ ข้างๆโรบินสันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เมนูนึงคือเมนูไส้เป็ด นี่คือเมนูไส้เป็ดนะครับ ไม่รู้ละนี่ หิวหรืออร่อยก็ไม่รู้แล้วแต่ผมว่าน่าจะอร่อยแหละอืม เดี๋ยวดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้ชิมแบบนี้ไปแล้ว จริงอะไรวะเนี่ย นะครับฝากร้านนี้ไว้นะครับอยู่ที่ ฉะเชิงเทรานะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือสิบ ห้าโมงเช้านะครับจนถึงกี่โมงเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไม่ได้บอกไว้ นะ น่าจะบอกเลยบอกข้างหน้าเลยผมคงไม่ได้ดูน่าจะประมาณสี่ทุ่มมั้ง เดี๋ยวถามน้องๆเขาก็ได้นะครับ แล้วก็เมนูเนี่ยสั่งกันได้เลยนี่คือเมนูไส้เป็ดครับเมนูไส้เป็ด เขาบอกเมนูใหม่คนคิดสั่งกันมากนะไส้เป็ด ไส้เป็ดผมว่ากินอันนี้อร่อยนะไส้เป็ดใช่ไหม ร้านนี้ปิดกี่โมงนะปิดตั้งแต่กี่เปิดเปิดสิบเอ็ดโมง
เปิดสิบเอ็ดโมงปิดสี่ทุ่ม
เปิดสิบเอ็ดโมงปิดสี่ทุ่มนะครับมากันได้เลยครับของมีเติมตลอด อืม ไส้เป็ด เป็ดเบาๆ อืม เหนียวฟูกันจริงๆ กินกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวขอซ้อนขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ โอ้ย นะครับฝากไว้นะครับ มาฉะเชิงเทรานะครับอย่าลืมแวะเจ้านี้ครับ สุกี้ลงหม้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กินต่อก่อนนะจ๊ะ